จอดอยู่หน้าเมน
นะคะวันนี้เรามาร่วมสักการะนะคะอายุวัฒนะ
ไปเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยพอดีรถอยู่ข้างในนั้นจะออกไม่ได้
น้อมถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่อขันตีญาณวโรนะคะ
คุณโยม ไปเคลื่อนย้ายรถ ให้ด้วยนะ ที่จอดอยู่หน้าเมน
อายุ
เรามาแล้วก็
วัฒนมงคลนะคะครบอายุวัฒนมงคล80 ปีหลวงพ่อขันตีญาณวโร
ให้เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อ ช่วยกัน คนใน ก็ จะออกนะเข้าไปคนนอกก็
ตอนนี้ เราอยู่กันที่
ขยับเขยื่อน
วัดป่าสันติธรรมนะคะ
รถให้ คนที่อยู่ด้าน
บ้านห้วยเดื่อใหญ่นะคะ
ในด้วย คณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
วันนี้ก็มาน้อมสักการะ
ที่ ได้มาร่วมมาเสียสละทรัพย์มารับเอาบุญมาตักบาตรก็มาหาบเอาบุญ
ขอ น้อมอธิษฐานจิต ในบุญกุศลให้หลวงพ่อขันตีญาณวโรมีอายุมั่นขวัญยืน
เอาแบงค์มาแลกเอาบุญในวันนี้ หุงข้าวต้องอาศัยทาน
มีสุขภาพร่างกายพลามัยที่แข็งแรงนะคะ
ทำทานต้องอาศัยทุน ทำบุญต้องอาศัยทรัพย์วันนี้
วันนี้ลูกหลานมาเยอะมากเลยนะคะโรงทานเยอะมาก
สาธุชนญาติโยมทุกท่าน เราได้ร่วมกัน
นี่คือบริเวณในงานนะคะ
คนละเล็กคนละน้อยเสียสละ เป็นปัจจัย
สวยสดงดงามนะคะการจัดตกแต่งนะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ป้ายทะเบียนชช้างหอผึ้ง
มุมนี้เป็นมุมบายศรีนะคะน้อมสักการะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะในปี 2565 นะคะ
9992 กรุงเทพมหานครชช้างหอผึ้ง
ตรงโน้นก็จะเป็น กองอำนวยการนะคะ
9992กรุงเทพมหานคร
สำหรับใครอยากได้ที่ระลึกนะคะเหรียญที่ระลึกไว้เป็นสิริมงคล
ไปเคลื่อน ย้ายรถของท่านด้วยสีขาวนะครับ ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่จะกลับกุฏิมาญาติโยมนั่งลงนะ
นะคะ แล้วก็มีโรงทานเยอะมากเลยค่ะ
ญาติโยมทางเดินไปกุฏิหลวงปู่นั่งพนมมือไว้
โรงทานคณะแม่ขวัญ
คุณโยม นั่งลงพนมมือ
โรงทาน พระคุณเจ้านะคะทำน้ำ
น้อมส่ง หลวงปู่วันนี้สาธุเป็นบุญกิริยาวัตถุ
นะคะนี่คือโรงทาน
อ่อนน้อมอย่างมีเสน่ห์อ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมนะคุณโยมนะ
นะคะ
วันนี้เป็นบุญมหาบุญอันยิ่งใหญ่ของเราแล้ว
นี่ก็คือบริเวณในงานนะคะ
คุณโยมหลีกทางให้หลวงปู่ด้วย พนมมือไว้พนมมือ
อันนี้เป็นโรงทานขนมปังแซนด์วิช
เป็นบุญเป็นกุศล ของพวกเราสาธุ
นะคะอ๋อน้องปาล์ม
ญาติโยม เปล่งเสียงดังๆให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรงพร้อมกัน3 ครั้ง 1 2 3 ขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรง